Pedigree Center สวัสดีครับ ครับ วันนี้เราจะมารีวิวพ่อพันธุ์อเมริกันบรามันแดงอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีอิทธิพลต่อลูกวัวที่เกิดในไทย นั่นก็คือคุณทศพล หรือ MR. YZ116 ET นะครับ ครับ เราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ครับ ก่อนอื่นเราเข้าเว็บไซต์ pedigreecenter.com นะครับ จากนั้นเราทำการค้นหานะครับ โดยใช้ keyword YZ116 นะครับ ครับ จากนั้นทำการค้นหานะครับ ครับ เราก็จะได้ข้อมูล MR. YZ116 ET นะครับ เราลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ครับ คุณทศพลหรือ YZ116 ET มีรหัสที่ทาง Pedigree Center ออกให้ก็คือ 9662012 นะครับ ชื่อ MR. YZ116 ET เกิดวันศุกร์ที่ 13 เดือนพฤษภาคม ปี พ.ศ. 2559 นะครับ ปัจจุบันอายุ 5 ปี 11 เดือน 12 วันนะครับ เพศผู้สีแดง สายพันธุ์บรามันนะครับ มีเลขที่อ้างอิงจากสมาคมบรามันก็คือ BBFA 008398 นะครับ breeder ก็คือ มิสเตอร์สันติเหลืองทวีผลนะครับ ครับ และนี่คือประวัติส่วนตัวของ MR. YZ116 ET หรือว่าคุณทศพลนะครับ ครับ เราไปดูประวัติทางพันธุกรรมกันครับ ประวัติทางพันธุกรรมนะครับ พ่อของเขาก็คือวินเชสเตอร์แมกนัม99 นะครับ แม่ก็คือ SK อเมริกา 243 นะครับ ปู่ก็คือ SK Passport ย่าก็คือ 5M Miss Magnum Molly นะครับ ตาก็คือ TGF Mr. Smoking Gun นะครับ ยายก็คือ ASL Race Ticket 511/2 นะครับ ครับ และนี่ก็คือประวัติทางพันธุกรรมโดยย่อนะครับ ครับ เราไปดูพันธุกรรมแบบรูปภาพนะครับ ครับ พ่อของเขาก็คือวินเชสเตอร์แมกนัม99นะครับแม่ก็คืออเมริกา243นะครับ เราไปดูปู่ของเขานะครับ ปู่ก็คือ SK Passport 77นะครับสืบเชื้อสายมาจาก Sophisticated Millionaire นะครับ มิสเตอร์ 3X Redinity 75นะครับ อเมริกา 61/9 นะครับ เรามาดูย่านะครับ 5M Miss Magnum Molly นะครับ สืบเชื้อสายมาจาก V8 666/3 นะครับ อเมริกา 435/2 นะครับ มาดูตาของเขานะครับ Smoking Gun นะครับ สืบเชื้อสายมาจาก 5M Miss Magnum Molly นะครับ Passport 77นะครับ Winchester Magnum 99 นะครับ และสุดท้ายยายของเขานะครับ ยายของเขาสืบเชื้อสายมาจาก SIL Stoke 522 นะครับ มิสเตอร์ 3X Mac Millionaire 56 นะครับ ครับเราย้อนกลับไปโหมดพันธุกรรมเหมือนเดิมนะครับ ครับ เรามาดูวิดีโอของเขานะครับ ครับ นี่ก็คือวิดีโอของ มิสเตอร์ YZ 116 ET นะครับ หรือว่าคุณทศพลนะครับ เป็นพ่อพันธุ์ที่มีกระดูก ใหญ่มากนะครับ กล้ามเนื้อเยอะนะครับสีแดงนะครับ ลำตัวคล้ายกับพ่อของเขานะครับ นั่นก็คือวินเชสเตอร์แมกนัม 99/3 นะครับ เราย้อนกลับไปโหมดพันธุกรรมเหมือนเดิมนะครับ เราลองมาดูผลงานของเขานะครับ ผลงานในระบบยังไม่มีนะครับ เรามาดูรูปภาพของเขานะครับ นี่เป็นรูป ตั้งแต่ตอนยังเล็กนะครับ เรามาดูรูป ของ QR code และ ใบพันประวัตินะครับ ครับและนี่ก็คือประวัติส่วนตัวและประวัติทางพันธุกรรมของ MR. YZ 116 หรือว่าคุณทศพลนะครับ ครับพ่อพันธุ์อีกตัวที่มีอิทธิพลต่อลูกวัวที่เกิดในไทยนะครับ ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ Pedigree Center ขอขอบคุณครับ